ภิกษุณีปลายผ่าดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตือนจะมียักษ์ออกอาละวาดค่ะ หลายคนจับตามองภิกษุณีปลายค่ะ หรือหมอปลายพรายกระซิบ หมอดูที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่น ออกมาเตือนครั้งใดก็หนาวๆร้อนๆอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ ล่าสุดภิกษุณีปลายได้เผยคำทำนายล่าสุดผ่าดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง แปด ค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม หกห้า โดยได้เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้เรื่องยักษ์ค่ะ ว่าจะมีหนวดล้อมแหลม ยักษ์อาจจะไปฉีดหน้าทำโบท็อกซ์อะไรมาสักหน่อย ยักษ์สมัยใหม่ถือปืนถืออาวุธ ออกมาอาละวาดหาเรื่อง มันก็น่าจะเหงา แพงอยู่แล้วล่ะ จริงๆออกมาตอนข้าวยากหมากแพง มันก็จะเกิดโศกนาฏกรรม แต่ทุกอย่างก็สามารถหลีกเลี่ยงได้ ยักษ์ตนนี้เขาอาจจะมีจิตใจที่ดีขึ้น หรือกลายเป็นยักษ์ใจดี เวลาส่องกระจกเห็นหน้าตัวเองมีความสุขมากขึ้น เห็นมีพวกเขาเข้ามาเป็นกลุ่มกันมาก เขาอาจจะใจดี เขาออกมายืนบนท้องถนนเพื่อให้เกิดความสงบสุข เราก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอแค่มีความใจเย็นค่ะ ในส่วนของคำถามที่บอกว่าจะมีของใหม่ๆจากต่างประเทศ หมอปลาก็บอกว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างการลงทุนของใหญ่ อาจจะอยู่ตามมุมเมืองต่างๆค่ะ ถ้าถามถึงเรื่องยานพาหนะสี่ล้อชนคน ภิกษุณีปลายบอกว่าน่าจะเป็นล้อที่ใหญ่ หรือไม่ล้อก็ไม่ได้อยู่แค่บนถนน อาจจะมีการชนใหญ่ๆเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คันขึ้นไป เหมือนเกิดแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่านอกประเทศ หรือว่าในประเทศ ส่วนไฟในที่โล่งนั่นก็คืออัคคีภัยใหญ่โต เห็นที่ชายแดนประเทศลาวก็มีโรงแรมใหญ่โตไฟไหม้ไปแล้ว หมอปลายังบอกว่าเหลืออีกสองที่จะเกิดในบ้านเราด้วยเหมือนกัน หรืออาจจะมีนอกบ้าน ส่วนการป้องกันเนี่ย หนึ่งเกิดจากการจงใจค่ะ อีกประเด็นมาจากภัยธรรมชาติ ส่วนระเบิดใต้น้ำ ใครที่ทำสงครามใต้น้ำ ภิกษุณีหมอปลายบอกว่ามาจากข้างบนโยนลงล่าง สะเทือนวงแหวน เคยนั่งแกะคำว่าวงแหวนแล้ว เจอกับคำว่าวงแหวนไฟ เจอคำว่าทดลองระเบิดนิวเคลียร์ หรืออาจจะไปอยู่แถวนั้น ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหม เหมือนเล่านิทานค่ะ แต่ว่าปีนี้เป็นปีแห่งบุญกรรม ผลบุญกับผลกรรมออกมาให้เห็นในปีนี้ เพราะเราอยู่ในช่วงของนรกบนดิน เพราะฉะนั้นเรื่องของไฟหรือที่อโคจร การทำทุกอย่างโดยไร้สติ และสิ่งที่เรียกว่าเสพติดจนมึนเมาก็จะทำให้เกิดเรื่องหนักๆค่ะ ส่วนเรื่องที่ดีๆก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าก็อาจจะมีไม่เยอะ ก็มีข่าวใหญ่หนักๆต้นปีหรือปลายปีเนี่ยที่จะกลบข่าว เรื่องดีๆก็มีทั้งช่วยคนการได้รับตำแหน่ง การที่คนไทยได้ไปสู่ประเทศในองค์กรใหญ่ค่ะ ช่วงท้ายภิกษุณีก็ฝากบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ จะมีคดีความใหญ่โตมโหฬาร คนตามกันหนักมาก เสร็จแล้วจะอยู่ดีๆก็หายไป แต่จะมีในเรื่องของมหากาพย์การหลอกลวงแบบรุนแรง มีการสูญเสียครึ่งค่อนประเทศ จากความเชื่อความศรัทธาและความหลงงมงายโดยขาดสติ ซึ่งข่าวก็จะมาเร็วๆนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยนะคะ